สวัสดีครับ มาอีกคลิปหนึ่งเนาะอันนี้เป็นเรื่องของตัว ท่อนล่างละ เดี๋ยวผมจะย้ายเจ้าตัว ชุด ยิง ชุดท่อนล่างตัวนี้กับเฟรมหน้าทุกอย่างเนาะ มาใส่เจ้าตัว เฟรมที่เอา หัวแรงจิ้ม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 มาเนี่ยนะ เดี๋ยวลองกันดูเลยนะครับ เผื่อท่านไหนยังไม่เคยถอดประกอบเนาะก็ ดูจากคลิปนี้ได้เลยนะครับว่ามีวิธีการถอดประกอบอะไรยังไงบ้าง นะครับโอเค ตรงนี้ไม่มีสูตรตายตัวนะครับก็แล้วแต่ถนัดกันเลยเนาะ ว่าใครถนัด อะไรถอดอะไรก่อนอะไรหลังเนาะ ผมก็จะถอดเจ้าตัว เขาเรียกอะไรเพจสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละ ผมไม่ค่อยถนัดภาษาอังกฤษเท่าไหร่ผมก็จะเรียกภาษา ไทยบ้านๆว่าตัว ล็อกสไลด์นั่นแหละตัวนี้นะฮะหนึ่งตัวออกมานะครับแล้วก็ ถอดสลักนี่ได้เลยเนาะ โอเค สลักตัวนี้ก็จะเป็นตัวล็อกเจ้าตัวคันค้างสไลด์นี้ด้วยนะครับ เห็นไหมครับ คันค้างสไลด์ตัวนี้เมื่อเราถอดสลักนี้ออกปุ๊บ มันจะมีสปริงตัวหนึ่ง นี่ฮะ ออกมากับตัว คันค้างสไลด์ผมเรียกว่าสปริงปอปลาฮะ รูปร่างมันคล้ายๆปอปลา ไม่รู้ท่านอื่นเขาเรียกว่าสปริงอะไรนะครับกับคันค้างสไลด์ นะครับวางไว้ก่อนนะครับ เสร็จปุ๊บก็ คลายน็อต ยึดรางหน้านี่ออกนะ โอเค หนึ่งตัว แล้วค่อยๆยกตัวราง นะครับออกมา ตัวรางนี้ก็จะมีตัว ครับมันจะมีเป็นติ่งตรงนี้เห็นไหมฮะ ติ่งที่เกี่ยวสปริงไกตัวนี้ครับ ด้านหนึ่งเกี่ยวไว้กับตัวโครงรางหน้าเนี่ยครับ ติ่งตัวนี้นะฮะ อีกด้านหนึ่งก็เกี่ยวกับตัวสะพานไก ครับโอเควางไว้ก่อน ก็จะมีตัวเพลท ด้านท้ายก็ยกขึ้นมาได้เลย นะครับ โอเคตอนนี้ก็เป็นอิสระแล้ว จะถอดสปริงไว้ก่อนก็ได้นะครับเดี๋ยวมันจะกระเด็นหาย แล้วก็มาตอกเจ้าหมุด ตรงด้ามนี้ออกเนี่ย หมุดล็อกตัวชุด ด้านไก ตอกออกมา นี่ครับก็จะออกมา เสร็จปุ๊บก็ ถอดเจ้าน็อตยึด ชุดยิง ชุด hammer เนี่ยครับ ออกมา มีสกรู ตอนถอดมานี่ระวังนิดนึงตรงนี้จะมีสปริงเนี่ยครับตัวตัด การทำงานของตัวตอกวาล์วเนี่ยครับ ค่อยๆยกขึ้นมาแล้วก็ใช้นิ้วโป้งนี่ทาบเอาไว้ เพราะมันจะมีสปริงอยู่ตัวหนึ่ง เห็นไหมครับ สปริงตัวนี้ เห็นไหมครับ นี่ครับ ใช้นิ้วโป้งนี่ทาบเพื่อกดเอาไว้ นะครับ ไม่มีอะไรแล้วก็ ยกเสียบเข้าไปได้เลย เสียบเข้าไปได้เลย เข้ากันได้พอดีแหละเพราะว่ามันคือยี่ห้อเดียวกันรุ่นเดียวกัน นะครับแล้วก็ ใส่น็อตเข้าไปน็อตผมหายไปไหนแล้วอยู่นี่ ใส่น็อตล็อกตัวนี้เข้าไป ใส่ไว้ก่อน ทำไม่ยากนะครับค่อยๆใจเย็นๆค่อยๆทำไป นะครับ มันจะมีอยู่นิดนึง ก่อนที่จะประกอบตัวรางหน้าเนาะเดี๋ยวผมบอกตรงนี้นิดนึง พอดีผมได้คนที่อยากจะใส่ตัวปุ่มปลดแม็กของแต่งนะครับ นะฮะ ไหนแล้วล่ะ นี่ฮะ ที่เป็นปุ่มปลดแม็กของแต่งจากนี่ครับ ยี่ห้อ API เนี่ยครับ จะมีปุ่มปลดแม็กมาให้วัสดุก็เป็นอลูมิเนียม มีแป้นสำหรับกด ก็ติดตรงนี้เนาะแล้วก็มีตัวสกรูยึดตัวหนึ่ง เวลาเราใส่เข้าไปเนี่ยส่วนมากมันจะติดนะ เนี่ยเวลาเราประกอบเข้าไปแบบนี้ปุ๊บเนี่ยมันจะติดส่วนที่มันติดก็คือมันติดตรงนี้ฮะนิดหนึ่ง ไม่ทราบจะมองเห็นไหม จากในกล้องเนาะ มันจะมีพลาสติกเดือยตรงนี้ครับเนี่ย ถ้ามองลอดผ่านช่องนี้ก็คือเนี่ยตัวนี้ครับ เห็นไหมฮะ นี่ครับมันจะมีเดือยตรงนี้เนี่ยนะครับ เวลาเราเสียบตัวปุ่มปลดแม็กเข้าไปปุ๊บเนี่ย มันมักจะติดเดือยเดี๋ยวผมมีวิธีมีเทคนิคให้เนาะ ที่ผมทำก็คือใช้ ตะไบเนี่ยลบ เหลี่ยมมันออกนิดนึงนิดเดียวครับไม่เยอะครับถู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 ไม่กี่ทีครับลบนิดนึง นะฮะให้มันบางลงไปนิดเดียวฮะ แล้วก็ ใส่ตัวสปริง อีกตัวหนึ่งผมก็เรียกว่าเป็นสปริงปอปลาเหมือนกัน เนี่ยตัวนี้สปริงของตัวปุ่มปลดแม็กเนี่ยครับ เนี่ยสปริงเดิมตัวนี้นะฮะ มันจะดำๆมองเห็นไหมฮะ วิธีออกก็คือ ตัวปุ่มปลดแม็กมันจะมีร่องของมันเนาะเราก็จับเจ้าสปริงตัวเนี้ย ง้างออกมา แล้วก็ดันตัวนี้ออก นะปกติมันก็จะดันออกได้เลยแหละ แต่มันก็จะติดเจ้าตัวเนี่ยครับ ไขควงเล็กๆเนี่ยฮะไม่ทราบมองเห็นไหม ยากนิดนึงเนาะ ตรงนี้ครับมันจะมีเป็นบ่าพลาสติก ต้องใช้แรงดันนิดนึง เนาะถ้าไม่อยากฝืนก็ใช้ตะไบลูบๆลูบๆเหมือนกันแล้วก็ค่อยดันออก แต่เชื่อว่าตอนใส่เขาก็ใส่ได้นะก็คงจะฝืนดันโป๊ะเข้าไป มันเป็นพลาสติกอะครับมันก็ไม่ค่อย มีผลเสียหายเท่าไหร่นะมันก็ให้ตัวได้ดีกว่านี่ครับใช้มือดันออกไปได้เลย นะครับในที่นี้เราจะไม่ใช้ ตัวปุ่มปลดแม็กเดิมเนาะ วางไว้ก่อนแต่ตัวสปริงเนี่ยเราจะต้องใช้อยู่ก็ถอดสปริงมันออกมา กระเด็นครับ เรียบร้อยครับดังปิ๊งเลย เจอแล้ว ระวังนิดนึงนะครับ นี่ครับเห็นไหม ตัวสปริงตัวนี้ ถ้าดีก็ใช้เป็นตัวครีมเล็กๆอะครับ ไหนละครีมผม ใช้เป็นครีมเล็กๆค่อยๆจับแล้วก็ดึงมันขึ้นมานะครับโอเค ไปเร็วๆเนาะ เดี๋ยวจะเสียเวลา เอาสปริงปอปลาตัวนี้ใส่เข้าไป นะตำแหน่งเดิมของมัน แล้วก็ใช้ไขควงเนี่ยครับ จิ้ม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  ให้มันอยู่ในร่องในรอยของมัน ล่วงออกมาข้างนอกอีก ใช้ ครีมหนีบผสมเข้าไปดีกว่าเนาะ โอเค แล้วก็ใช้ปลายไขควงเนี่ยค่อยๆกดมันเข้าไป นะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็ใส่เจ้าตัว ปุ่มปลดแม็กแต่งของเราเนี่ยตามเข้าไป นะฮะ คือเมื่อก่อนก็ไม่ค่อยรู้วิธีอะครับก็ ใส่ยากอยู่นะ ใช้เวลานานเหมือนกันกว่าจะใส่ได้ นะฮะ ทีนี้มันก็จะ ตัวนี้ครับ ตัวปุ่มปลดแม็กเนี่ยครับ เห็นไหมฮะ มันก็จะไม่ค่อยแนบกับตัวเฟรมด้านหน้าเนี่ยครับ นะครับ จะเห็นว่ามันยังจะมีร่องตรงนี้อยู่ นะต้องดันมันมาด้านเนี้ยให้มันพ้นร่องให้มันพอดีแล้วก็ค่อย ที่โป้งกดตัวนี้เข้าไป วิธีที่ผมใช้คือใช้ตัวไขควงแบนตัวเล็กๆเราเนี่ยครับ เสียบเข้าไปที่ตัวเฟรมด้านในแล้วก็ออกแรงช่วยดันนิดนึง นะนี่ครับ พอมันตรงปุ๊บเราก็ใช้นิ้วโป้งเราข้างนี้ค่อยๆกดเข้าไป ครับเดี๋ยวลองดู ดันสปริงหลบด้วย ไม่มั่นใจว่าจะเข้าง่ายเข้ายากแค่ไหนเนาะ ค่อยๆ เข้าแล้ว หลังจากเข้าเรียบร้อยแล้วแบบนี้นะครับ ก็ ใช้ปลายนิ้วเราในดึงสปริงมาเกี่ยวกับร่องของมัน เนี่ยครับ ให้เข้าที่มันก็จะสามารถเป็นสปริงเด้งได้แบบนี้ โอเค อาจจะฝืดๆนิดนึงนะตอนแรกเพราะว่ามันก็จะติดอยู่ตรง ตัวพลาสติกที่เราบอกนั่นแหละครับก็ ดันไปดันมาเดี๋ยวมันก็จะเข้าที่เข้าทางเองเนาะ โอเคทีนี้ก็มาสวมตัว ประกอบตัวชุดรางหน้ากันโดยการวางแผ่นเพจตัวนี้ครับ เข้าไปก่อน ปั๊บ พยายามดันไปข้างหน้านิดนึงนะครับถ้าดันมาด้านหลังนี่มันจะเป็นตัวล็อกไกเนาะ แต่มันก็สามารถปรับไปปรับมาได้แหละแต่ผมก็จะวางไว้ด้านหน้า ครับแบบนี้ เสร็จปุ๊บก็ ค่อยๆวางเจ้าตัวรางนี้เข้าไป แต่อย่าเพิ่งวางสุดนะครับ เดี๋ยวเราจะมีสปริง ตัวนี้ตัวหนึ่ง ครับ ที่เป็นสปริงเกี่ยวสะพานไกลตัวนี้ครับ ด้านหนึ่งเกี่ยวกับสะพานไกล นะครับด้านหนึ่งก็เอามาเกี่ยวกับตัว เดือย ที่อยู่ที่ร่องของ เฟรมหน้าเนี่ยครับตัวรางหน้าเนาะเรียกว่ารางหน้านะมาเกี่ยวไว้ แบบนี้ นะไม่มั่นใจมองเห็นหรือเปล่า เสร็จปุ๊บก็ดันมันไปด้านหน้านิดหนึ่งนะแล้วก็ค่อยๆกดลงไป นะแบบนี้ ทีนี้มันก็จะมีแรงดึงของสปริงตัวนี้อยู่นิดๆนะเนี่ยนะ สปริงของตัวสะพานไกลเนี่ยครับ เพราะฉะนั้นเราก็ใส่สกรูล็อกตัวนี้เลยนะ ล็อกรางหน้า เพื่อตรึงเอาไว้ไม่ให้มันขยับ ขันเข้าไป โอเค นั่นแล้ว หลังจากนั้นปุ๊บเราต้องใส่พิน ตัวนี้เข้าไป นะครับ วิธีของผมก็คือ <coughs> ผมก็จะใช้ตัว ไขควงหรือว่า <coughs> ปลายเหล็กแหลมอะไรก็ได้ สวมนำย้อนกลับไปก่อน เสร็จปุ๊บตัวพินเนี่ยครับ ตัวพินเนี่ยมันจะมีสองฝั่งเนาะ ฝั่งหนึ่งก็จะเรียบๆ <coughs> อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นแบบนี้ครับขอซอร่องเป็นร่องสปายแบบนี้ฝืดๆเอาไว้ ก็จะเอาด้านเรียบๆเนี่ยสวมเข้าไป นะฮะ ตัวพินนี้ก็ทำหน้าที่ตัวล็อกตัวไก นะครับ จะฝืดนิดนึงนะ ฝืดนิดนึง พยายาม ดูให้มันตรงร่องนะครับแล้วก็ ค่อยๆใช้ค้อน ตอกช่วยนิดนึงตอกมายังไม่ต้องสุดนะครับ เพราะว่าเรายังเหลืออีกตัวหนึ่งที่เรายังไม่ได้ใส่ ก็คือตัวเนี่ยครับ คันค้างสไลด์ กับตัวสปริง มันเหมือนปอปลาไหมผมเรียกสปริงปอปลา เนาะ วิธีก็คือใส่ตัวสปริงตัวนี้เข้าไปก่อน นะครับจับท่านี้ครับ เห็นไหมฮะ แล้วก็นอนตัว โครงปืนไว้แบบนี้ แล้วก็ค่อยๆวางเข้าไปอย่างนี้สอดเข้าไป เห็นไหมฮะสอดเข้าไป ใช้ไขควงดันแต่งเข้าไปนิดหนึ่งนะฮะ ตัวร่องที่มันเป็นตัว U แบบนี้ครับ เป็นร่องตัว U แบบนี้ มันจะอยู่แบบนี้ปุ๊บแล้วสลักก็จะ สวมเข้าไปสปริงก็จะไม่สามารถกระเด็นหายออกมาได้เนาะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่ตัว คันค้างสไลด์นี้ตามเข้าไป รูคันค้างสไลด์ต้องตรงกับตัวรูของพินตัวนี้นะครับถึงจะเข้าได้ นะครับ ผมก็จะใช้วิธีเดิม นะใช้ตัว ไขควงแบบนี้ครับ ที่เป็นรูปหกเหลี่ยมเนี่ย นำเข้าไปก่อน นำแล้วก็พยายามหมุนควาน มันจะไปชนตัวปลายพินตัวนี้นะ หมุนควานให้ทั่ว หมุนควานเพื่อที่จะ ทำให้ตัว รูของคันค้างสไลด์เนี่ยมันตรงที่สุดนะฮะ แล้วก็ค่อยๆตอกนำเข้าไป เช็คก่อนนะฮะตอกยังไม่สุดนะครับ เช็คว่า ตอนนี้ ตัวเดือยตัวนี้มันเสียบเข้าไปในรูของคันค้างหรือยังเนี่ย ไม่สามารถดึงคันค้างออกมาได้แล้วนะครับ ก็ค่อยๆตอกเข้าไป จนสุด เสร็จปุ๊บ ปลายด้านหนึ่งของสปริงเนี่ยครับผมจะใช้ปลายนิ้วเราเนี่ยครับ ไม่ทราบหลุดกล้องหรือเปล่า โทษนะฮะ ปลายนิ้วเราตรงนี้ครับ ค่อยๆเกี่ยวปลายสปริงขึ้นมา สปริงปอปลาที่พูดถึงนะ ค่อยๆเกี่ยวขึ้นมา จะลำบากนิดนึงนะ ค่อยๆเกี่ยวขึ้นมา เดี๋ยวนะต้องใช้ไขควง ดันช่วยนิดนึง หนูดูแมวหน่อยดิ แมวโดนกัด โดนกัดหรือเปล่าไม่รู้ร้อง นี่ครับ เอามาเกี่ยวกับตัวนี้เนาะเดี๋ยวจะช้านะเอามาเกี่ยวกับตัวเนี่ยฮะ ตรงนี้มันจะมีบ่าอยู่นะครับ แต่ผมก็จะใช้ปลายนิ้วนี่แหละ มันติดปลายนิ้วขึ้นมา แล้วก็ค่อยๆเกี่ยว แมวผมโดนรังควานอีกแล้วนะมันก็จะมาอยู่ตรงบ่า เห็นไหมฮะ มันจะเป็นนี่ครับสภาพเป็นแบบนี้ได้ ตัวสุดท้ายเอาไม่สุดท้ายเนาะตัวนี้แล้วกัน นะตัวนี้ก็จะมี2ด้านนะ ด้านที่เป็นด้านป้านนะด้านนี้ด้านป้าน ด้านนี้ด้านเรียบนะฮะก็เอาด้านป้านไปไว้ทางด้านปลายกระบอกปืนเนาะ สวมเข้าไปก่อนนิดนึงนะครับ แล้วก็ใช้ปลายไขควงเราเนี่ยครับ กดตัวแหนบสปริงตัวนี้ลงไปนะครับต้องอยู่ด้านล่างนะฮะ กดลงไปแล้วก็ค่อยๆดัน นะตัวคันล็อกสไลด์ตัวนี้เข้าไป แล้วก็เช็คดูว่ามันเด้งดี แบบนี้ตัวสุดท้ายก็เป็นพินตัวนี้ เนาะเมื่อกี้เราตอกออกด้านนี้ก็ใส่ทางด้านเดิม ตอกเข้าไปเลยค้อนที่ใช้เป็นค้อนยางนะครับก็ไม่ได้ ทำให้ปืนเป็นรอย ตอกเก็บงานนิดหนึ่ง โอเค ทดลองดูเนาะว่าสามารถทำงานได้ปกติหรือเปล่า ตัวแฮมเมอร์ตัวนี้ครับ ของค่ายนี้ผมชอบนะเพราะว่าตัว ตำแหน่งนี้ครับที่ค่ายอื่นเขาก็จะเป็นบูทบ้างเป็นแบริ่งบ้าง ก็จะเป็นแบบกลมๆเนาะแต่ตัวนี้ไม่กลมเนาะ ตัวนี้มันจะมีบ่าล็อกมีอะไรของมันเนาะรูปร่างคล้ายๆกับรูปหัวใจ นะครับเวลาเรา ง้าง สไลด์ถอยหลังง้างกลับมาแบบนี้ปุ๊บเนี่ย ล็อก นะครับแล้วตำแหน่งที่ สไลด์ถอยกลับเนี่ยครับ เจ้าตัวนี้ก็จะ ตามไปนะฮะ ตัวรูปหัวใจตามไปแล้วก็เขาก็จะบากเรียบเอาไว้ นะแบบนี้ เพราะฉะนั้นสไลด์มันก็จะราบเรียบนะแต่ถ้าเป็นบูทหรือแบริ่งเนี่ยมันจะมีนูนๆขึ้นมานิดนึงนะแต่ไม่ค่อยมีนัยยะหรอก นะฮะแต่ผมชอบแบบนี้มากกว่า โอเคงั้นเดี๋ยวเราลองมาประกอบกับตัวสไลด์ ที่เราประกอบไว้ก่อนหน้านี้กันเลย นะครับ โอเคล็อกเรียบร้อยแล้วนะครับ เรียบร้อย แมกกาซีน เดี๋ยวลองยิงกันนิดนึงเนาะ อ๋อเดี๋ยวนะ มีเจ้าแป้นของปุ่มปลดแม็ก เดี๋ยวเราถอดใส่กันเลยดีกว่า คลิปอาจจะยาวนิดนึงนะครับเพื่อนๆขอโทษด้วย แต่ถ้าเกิดว่าใคร ยังไม่เคยประกอบปืนหรือว่า เคยมีปัญหาเกี่ยวกับปืนส่วนไหนถ้าเราดูวิธีการประกอบนี้เราเข้าใจก็สามารถ เอาไปปรับปรุงแก้ไขปืนเราได้นะครับ แมวเป็นไรหนู
ไม่ได้กัดแมวเราค่ะ
ของแมวตัวอื่นใช่ไหม
สองตัวมันวิ่งไล่กัดกัน
โอเคไม่เป็นไร นี่ก็เติมแก๊สนะครับ โอเค เดี๋ยวลองเทสกันเลย ลื่นดีเนาะโอเค คือถ้าเป็นไปได้พยายามอย่าไปตบนะครับ เพราะว่าเวลาเราโหลดลูกเนี่ยครับโหลดลูกเต็มสมมติโหลดลูกเต็ม ลูกบนสุดเนี่ยครับจะโดนสปริงที่ขดอยู่ตรงนี้ดันลูกต่อลูกต่อลูกต่อลูกขึ้นไป ลูกสุดท้ายตัวนี้จะแข็งมากครับจะแน่นมากแล้วเวลาเราโหลด เข้าแมกกาซีนเข้าก้นแมกกาซีนแบบนี้เข้าก้นตัวปืนเนี่ยครับ โหลดเข้าไปแล้วตบพั่วเนี่ยครับ เจ้าตัว ตำแหน่งลูกนี้นะครับมันจะไปกระแทกกับตัวขาเตะลูกที่กระบอกสูบ นะครับแล้วขาเตะลูกที่กระบอกสูบก็เป็นพลาสติกธรรมดาตัวหนึ่งนี่แหละครับพอเรากระแทกบ่อยๆบ่อยๆมันก็จะหัก เนาะก็พยายาม save มันนิดนึงแล้วกันเนาะเป็นของเล่น โอเค แม็กแรกอัดแก๊สได้เข้ามาเยอะเนาะ ตอนนี้เริ่มเย็นแล้วเดี๋ยวลองอัดดูอีกสักแม็กหนึ่ง เจ้าแม็กของวาล์วเติมของยี่ห้อนี้ อัดแก๊สไม่ค่อยเข้านะ เดี๋ยววันหลังยังไงผมทำคลิป แนะนำแล้วกันนะวิธีแก้ไขว่าทำยังไงจะให้อัดเข้าได้ง่ายๆเนาะ เดี๋ยวนี้มันยาวแล้วเอาแค่นี้พอ นะฮะ โอเคครับ แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ